ครับวันนี้เรามาเที่ยวที่กาญจนบุรีนะครับ มาชมกระต่ายเล็บหวิกกาญจนบุรี โหบรรยากาศดีมากเลยหนาว โหใครที่ชอบกางเต็นท์นี่มาได้เลยนะครับ บรรยากาศที่ฟาร์มก็ กำลังจะสร้างยังสร้างไม่เสร็จ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะครับ เย็นมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกระต่ายกันนะครับว่า มีสายพันธุ์อะไรบ้าง ที่ ใครที่ชอบกระต่ายเป็นทาสกระต่ายก็ เข้ามาได้ครับสอบถาม รายละเอียดกับกระต่าย ราคาไม่แพงนะครับ ติดต่อได้เลยเราจะให้เดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรทิ้งไว้นะครับ ใต้นี้เลย อันนี้พ่อพันธุ์นะครับ ตัวบู้เลยตัวท็อปเลยตัวนี้ พ่อพันธุ์ตัวท็อปเลยครับ หันหลังกินข้าวให้ด้วย โอ้โห สุดยอด เมืองโคตรมึน ไงลูกๆ ไงครับ เพิ่งเริ่มนำกระต่ายเข้ามานะครับ ยังไม่ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ เรามียาฉีดกันไรเลื้อน แล้วหยอดยา ทุกหกเดือน โอ้ยกัดแผงขน ข้างออกหมดเลยเนาะ ไม่เสร็จนะครับตอนนี้ อยู่ช่วงกำลังทำ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไงก็ เออเดี๋ยวพาไปดูดาวเรืองสีขาว ดาวเรืองสีขาว นี่ ดาวเรืองดอกสีขาว เออ เออฮะ เฮ้ย เพราะงั้น เราจะมาดูวิธีการให้นมกระต่ายกันดีกว่าครับ วิธีการให้นมกระต่ายเป็นไง อ่า อืม
อืม
ถ้าเราถ้าเราให้เยอะมันจะเป็นไงบ้าง เกิดผลอะไรกับมันไหม ให้เยอะไป
เราให้ปริมาณหนึ่งสลิงคือห้าออน ถ้าตัวใหญ่ก็อยู่ประมาณ ถ้าอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณให้ประมาณสองออนแค่นั้นเอง ให้สองสลิงพอ
แต่ว่ามันจะเริ่มกินนมแม่มันไม่ได้แล้วใช่ไหม
จะเลิกแล้วแม่จะไม่ให้แล้วตอนนี้แม่ไม่ให้แล้ว
มัน มันมันฟันมันเริ่มมีแล้วเนาะ
ใช่แม่มันมันจะกัดนมแม่มันแล้ว
อันอันอันนี้ก็เรียกพันธุ์อะไรเนี่ยตัวนี้
นี่เป็นฮอลแลนด์หลบ หูยังไม่ตก เดี๋ยวพอเขากินอาหารได้เขาก็จะไม่กิน เขาจะนมเขาจะไม่กิน เราจะค่อยปล่อยอด ตอนนี้ให้เช้าเย็นอีกหน่อยก็ให้เย็นคนเดียว อืม
ถ้าใครถ้าใครอยากมาหาเราเนี่ยมาหาได้เลยใช่ไหมอยู่ที่
อืม มาได้เลยครับ
มาเที่ยวที่ การลาดกาญจนบุรีใช่ไหม
กาญจนบุรี
มาเที่ยวฟาร์มเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์เหรอ
เปิดทุกวันอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์
แล้วแล้วถ้าผมอยากได้กระต่ายไปนี่ พี่จะขายไหมขายขายได้ใช่ไหม
อยากได้ก็ต้องขาย
เราเราไม่แจกใช่ไหมขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียวไม่แจก เราเพาะขาย
<laughs> เราเราเพาะขายครับมีทุกสายพันธุ์นะครับ อยากได้ตัวไหนอยากได้พันธุ์ไหนสั่งเลยครับ ช่างเก๋จัดให้ โอ้โห สัตว์นม สบายเลยครับดูดเพลินเลย
อันนี้เป็นนมแพะนมแพะกระป๋องนะครับ ไม่ใช่นมวัวนะ
นมนมวัวกระต่ายกินได้ไหม
นมกระต่ายไม่มีนมไม่ไม่ไม่มีนมขายในท้องตลาด
โอ้กินเก่งจริงนะตอนนี้นะ
ใช่
อ้าวแล้วมินิเล็กอ่ะ
อืม
ให้ป่ะ
ไม่ให้
แม่มันให้เหรอ
ยังยังไม่อดนมยังแม่ยังให้อยู่ พอแล้วลูก มีสองสลิงนะ ไป นิ่ง
มินิเล็ก เอ็น ดี แล้วก็ไทย สงสารมันครับเหลือสองตัว ต้องรักจริงๆนะครับถึงจะเอาไปเลี้ยงได้ถ้าไม่รักจริงๆนี่ มีโอกาสตายสูงนะครับกระต่ายเนี่ยไม่ใช่ว่าเลี้ยงง่ายๆนะ ผมจะบอกไว้เลย กินมากกระท้องอืด ขาดน้ำก็ตาย ร้อนก็ตาย
หนาว
หนาวก็ตาย ต้องอุณหภูมิพอดีนะครับนี่อุณหภูมิของเรานี่อยู่ที่คงที่อยู่ที่ กี่กี่องศาเนี่ย
สามสิบสามองศา
สามสิบสามองศาเป็น
ไม่ร้อนเกินไม่หนาวเกิน
ไม่ร้อนเกินไม่หนาวเกินครับมันเป็นระบบธรรมชาตินะครับ เราจะเอาความเย็นของข้างนอกแล้วมาแปลเป็นอุณหภูมิที่คงที่ให้กระต่าย
ขอมือของ
โคตรฟินอะ
กินก่อนเหรอ กินก่อน
ฮอลแลนด์หลอบสีชิน ชินลีล่าอ๋อว่าไงลูก ว่าไงมา ว่าไงโอ้โหจะเอาอะไร อ่า กำมะหยี่นี่ขมนุ่มมากเลยครับนี่นุ่มมากเลย นุ่มมากเหมือนเหมือนพื้น เหมือนพรมเลย ขนนุ่มเลยนุ่มมากเลย จะนุ่มมากกับพันธุ์ไหนเลยผม ขนท่านนุ่มขนเขาจะนุ่ม ส่วนตัวนี้โอ้โหเปียวทุกตัวเลยเชื่อง จับยาก โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะ จะทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะครับ ไงก็ฝาก ติดตาม เอกโอลีไว้ด้วยนะครับ โหบรรยากาศดีมากเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ